ไหนเก็บแคปซูลสิ เฮ้ย เฮ้ยโบเบตน้องโบเบตโบเบตอยู่ไหนวะเอ้ยโบเบตอีกแล้วแคปซูลโบเบตนะครับโอ้โหเฮ้ยโบเบตโอ้โหตีไปหนึ่งทีโอ้ยหนีก่อนครับเดี๋ยวตายฮะเดี๋ยวขึ้นไปอ้าวในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการหาเจ้าตัวจริงเจอนะครับเพื่ออะไรเพื่อนำมันเนี่ยเอาไปเล่นนะครับถามว่าจริงเจอนี่มันโหดยังไงทำไมถึงผมต้องมานั่งหามันนะครับคือมันมีความสามารถเหมือนสเปาเลยนะครับแต่ว่ามันเราไม่ต้องหาสเปาไงอ่ะคือคนที่ไม่ได้เล่น Dandy World จะไม่รู้นะครับว่าสเปาอ่ะสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นมีเวลาเล่นมากขนาดแบบโอ้โหเล่นทั้งวันทั้งคืนมันหายากขนาดไหนนะครับคือเจ้าตัวสเปาเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการหาประมาณสามเงื่อนไขครับทุกคนเงื่อนไขที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นทางด้านของเราต้อง research Twisted Sprout ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้นี่ถือว่าโคตรยากเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้มีเวลาเล่นทั้งวันทั้งคืนนะเพราะอะไรเพราะว่ามันเกิดยากครับถามว่าเอ้พี่มันเกิดยากขนาดนั้นเลยเหรอใช่ครับเพราะมันคือระดับ main character ครับชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่ไม่มีโอกาสเกิดชั้นห้าถึงชั้นเก้ามีโอกาสเกิดเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ ชั้นสิบถึงชั้นสิบสี่มีโอกาสเกิดเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ ชั้นสิบห้าถึงชั้นสิบเก้ามีโอกาสเกิดเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ และชั้นยี่สิบชั้นที่ยี่สิบถึงชั้นที่ยี่สิบสี่มีโอกาสเกิดเพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมกับสูงสุดได้ที่ชั้นที่ยี่สิบห้าขึ้นไปบวกๆเลยไม่ว่าจะเท่าไหร่แต่ยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับจะตันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะฟังดูก็น่าจะแบบเอ้ยพี่เราก็แค่ไปถึงเกินชั้นยี่สิบห้าก็ได้แล้วนี่เกมนี้แค่ถึงชั้นสิบเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นที่ไม่มีฝีมือแค่ถึงชั้นห้าก็ยากแล้วครับมีฝีมือกลางขึ้นมาหน่อยเนี่ยห้าถึงสิบสองอาจจะง่ายสำหรับเขานิดนึงแต่ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับคือง่ายนิดนึงไงเข้าใจนะแล้วก็ตั้งแต่ชั้นที่ประมาณสิบหกขึ้นไปเนี่ยมันจะโคตรยากแบบโคตรยากเลยนะเอ้ยสิบเจ็ดสินั่นแหละมันโคตรยากครับเพราะฉะนั้นมันยากมากๆเลยที่เราจะสามารถเจอ main character แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเกิดแบบยี่สิบห้าขึ้นไปได้นะครับอันนี้นะครับคือความยากนะซึ่งสามสิบชั้นเนี่ยถ้าเรามีเพื่อนช่วยช่วงต้นเกมนะครับแล้วที่เหลือโซโล่หมดเลยเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงครับ ฟังไม่ผิดครับ สามชั่วโมง เออ ถ้าคุณเอาตัวเล่นแบบปั่นเครื่องช้าๆไปเนี่ย สามชั่วโมงแน่ๆครับ หรือไม่ก็เกินนั้นด้วยนะ แต่ถ้าโซโล่เดี่ยวหมดเลยไม่มีเพื่อนช่วยอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แน่นอนครับ เป็นแบบอาจจะสี่ห้าชั่วโมงได้นะทุกคนสำหรับสามสิบชั้นนะ เกมนี้ก็เลยแนะนำให้เล่นกับเพื่อนที่เขาเก่งๆ จะได้แบกเราไปสัก สิบห้าชั้นอย่างน้อยสิบห้าชั้นก็ยังโคตรจะดีแล้วครับ เออ มันหายากครับคนที่รู้งาน แต่ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยเจอนะ ผมเคยเจอครับ แต่ไม่ได้รู้งานแบบ โอ้โห professional ไงเข้าใจใช่ไหมโปรส่วนใหญ่แบบ professional ส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่โปรแบบโปรแฮกเกอร์นะ professional ส่วนใหญ่อะจะเล่นโซโล่ครับ ไม่ค่อยเล่นกับชาวบ้านชาวช่องกันหรอกนะ มันก็เลยหา professional มาเล่นกับเพื่อนยากครับ เพราะคนส่วนใหญ่เขาจะมองว่าการเล่นกับเพื่อนเนี่ย มันหาคนที่รู้ใจยากแล้วบางทีอาจจะโดนลาก Twisted ใส่ด้วยนะครับ แต่ผมมองว่าการเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันเป็นการที่เราจะไปได้ไกลและประหยัดเวลามากกว่านะครับอ่ะงั้นเราไปดู gameplay ภายในเกมกันเลยแล้วกันนะครับไปเปิดมาเนี่ยก็ปั่นเครื่องสุดท้ายเครื่องหนึ่งแล้วเพราะสาธยายาวเกิน แล้วเราก็วิ่งเลยอ๋อใช่ ผมเนี่ยน่าจะต้องสาธยายอีกแล้วนะครับ คือผมได้เอา trinket ชิ้นหนึ่งมาครับจะเป็นทางด้านของ Magnifying Glass นะ มันจะทำให้เราปั่นเครื่องไวขึ้นนะครับ แล้วก็อีก trinket อีกชิ้นหนึ่งโอ้เราบล็อกโฟกับ medkit ขายอะโคตรดีเลยอะดูดิ แคปหน้าจอไว้ดีไหม น่าจะแคปไว้นะ เป็นหลักฐานแห่งความโชคดี หรือโชคร้ายกันแน่ว่าชั้นหนึ่งไม่มีไม่มีเทปมาซื้อเนี่ย <laughs> ว่าโชคดีหรือโชคร้ายวะอ่ะโอเคครับ ซึ่งชิ้น trinket ชิ้นที่สองเนี่ยจะเป็นทางด้านของกระจกโต๊ะเครื่องแป้ง
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
ซึ่งใครที่ดู stream ผมมาบ่อยๆเนี่ย น่าจะรู้แล้วว่าไอกระจกโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยมันทำอะไรได้เพราะผมสาธยายโคตรยาวใน stream นะครับ <laughs> มันสามารถทำให้เราเนี่ย วิ่งไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ประมาณหนึ่งดาวครึ่งครับบวกไปหนึ่งดาวครึ่ง ให้กับตูนตัวนั้นนะครับ เฉพาะเวลา Panic Mode Panic Mode คืออะไรสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น Dandy's World คือเมื่อคุณปั่นเครื่องครบแล้วลิฟต์ได้เปิดขึ้นให้คุณเข้าไปโดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบ วิแล้วแต่คุณเลือกการไหมนะครับ ช่วงเวลานั้นแหละครับ มันจะบวกความเร็วให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห โคตรโกงเอาจริง คือเหมาะมากๆกับตูนทุกตัว ย้ำตูนทุกตัว โดยเฉพาะตูนที่เดินช้าครับอ่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าลิฟต์ไม่ทันนะครับ ในเวลาที่กำหนด เราจะตายทันทีไม่ว่าอยู่ส่วนไหนของ map ก็ตาม แต่ถ้าเราเข้าลิฟต์ทันก็ไม่ตายครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นเอ่อการสาธยายเล็กๆน้อยๆนะกันนะ ชั้นที่สองเนี่ยคือบอกก่อนเลยว่าผมก็เดินมั่วมากแต่ปั่นเครื่องมาแล้วแล้วก็เดินมั่วมากครับเพราะเหตุผลคือ หาเครื่องไม่เจอ <laughs> แต่ที่ทุกคนได้เห็นผมเล่นใบนี่เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเป็นเพราะผมอยากทำ quest mastery ของเขานะที่ต้องเจอชั้นไฟดับถึงอีกสี่ชั้นพอนะครับความจริงสิบห้าชั้นแหละแต่ผมทำไปแล้วสิบเอ็ดชั้นนะครับเพราะทำไมมันวับๆวะแต่ว่า ไม่รู้ แล้วพอเราเจอเครื่องนี้ใช่ไหมผมก็ปั่นไปเลยครับ กะว่าแบบเออมันจะได้ไม่ต้องมีอะไรมายุ่งเหยิงนะครับเราจะรีบขึ้นไปชั้นเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือลูอี้ล่อมาใส่นะครับอ่ะชัดเจนนะลูอี้ล่อมาใส่เลยนะอันนี้ ชัดเจนนะพี่ ล่อมาทำไม เดี๋ยวยัดตาไปเฝ้าเครื่องด้วยไง โอเคมันเดินไปแล้ว ปั่นเครื่องเลยครับ เฮ้ยอย่าไปล่อมาอีกนะ โอเคเขาล่อไปไหนก็ไม่รู้ เราปั่นเครื่องต่อเลยครับ เข้าลิฟต์มาได้การ์ดสามใบโผล่ขึ้นมาผมขอลงมติไปที่เท็กซานวีครับ แต่เพื่อนผมเนี่ยเขาเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับเขาดันไปเลือกการ์ดหัวใจครับ
มันเล่นกันไม่เป็นหรือยังไงวะ
ดีนะครับ แต่ความจริงเท็กซานวีดีกว่านะเออ โคตรเสียใจอ่ะคือแบบขนาดนั่งตัดต่อยังเสียใจเลยครับว่าแบบทำไมไม่เลือกเท็กซานวีวะ แต่ไม่เป็นไร main character เขาเหมือนจะเลือดน้อยนะครับแล้ว main character เขามีอยู่สองหัวใจนะ และเขาเหมือนจะลดไปแล้วหนึ่งหัวใจนะครับก็ให้หัวใจเขาไปเถอะเขาจะได้อยู่นานๆครับเพราะเขาเป็น main character ที่โคตรมีประโยชน์แต่ทำไมมัน warp วะ ไฟล์คลิปผมตูมอีกแล้วเลย น่าจะตูมแล้วครับ โอเค โอ้ยแปลกๆแปลกๆ เฮ้ย มันเดินมาทำไมล่ะ เว้ยพลอยว้าวแล้วเพื่อนลากมาอีกโอ้โห อุตส่าห์หลบอ้าว อ้าวเพื่อนปั่น โอ้โหแล้วเพื่อนปั่นเลยโอ้ แหม่ ไปหาเครื่องอื่นดีกว่า จนภายในชั้นนี้นะครับผมก็ได้มาเจออีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ปั่นยาวๆเลย ปั่นชิวๆสบายใจจะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุยทำอะไรน่ะเมื่อกี้เห็นนะ เห็นเหมือนมีใบนี่อยู่ตรงนั้นนะฟาเฟสฉัน เอ้ปูตาปั่นชิวๆละ อืมโอ้แล้วเชลลี่แย่งเครื่องโอเคครับ ขอบคุณครับ <laughs> เชลลี่แย่งเครื่องอีกแล้วแต่ตอนนี้เขาแบบ ใจดีเกินว่าแบบเออเราปั่นแล้วนะครับก็ให้เขาไปเถอะนะ <laughs> เอออะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคโอเคเครื่องหนึ่งเชลลี่ปั่นอยู่ครับไปรอหน้าลิฟต์เลย อ่ะเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมเจออะไรน่าสนุกสนุกเลยแล้วกัน โอ้ my god ชั้นสี่เหลืออยู่สองคนแล้ว ท่อประปาแตกแล้วครับ <laughs> เสียงเมื่อกี้เป็นเสียงที่เหมือนกับว่า อู้ med kit oh my god ท่อประปาแตกนะครับ อ่ะ อยู่ๆก็ได้ med kit มาเฉย ก็แวะข้างทางนิดนึงนะครับสำหรับในคลิปนะ คือชั้นนี้มีนี่น้ำสีดำแบบนี้นะครับ ถ้าเราเหยียบจะทำให้ skill check เรา โอ้โห แบบลดลงเหลือแบบโคตรน้อย และก็ slow เราด้วยตอนเราเหยียบนะครับ อ่ะ แล้วก็ชั้นนี้ผมเจอ med kit นะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน แวะมาให้ดูสักเล็กสักน้อยนะครับ ไหนดูสิเฮ้ย ของฟรี take นี่เลยคุกกี้ของฟรี ฟรีโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องใช้เทปเลย แลนดี้มีโอกาสที่จะเอามาแจกนะครับ โคตรเจ๋งอ่ะ แถมมันดีด้วยนะ กินปุ๊บมันเหมือนกับของทิชาครับ มันจะเพิ่มความเร็วเราแล้วก็ เพื่อนรอบๆตัวเรานะครับ โคตรโกง นั่นมัน bandage ว้าวแทนที่ช็อกโกแลตเลย อ่ะ ชั้นนี้ต้องแวะจริงๆครับ มันเป็นชั้นที่สรรหาเรื่องจริงๆเลยนะ ให้ผมนั่งใช้ bandage ใช้ med kit อะไรเยอะแยะตำไปไก่ไปหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่เพลงแล้วก็เร่ง speed ให้แล้วกันนะ ทุกคนจะได้รู้ว่า มันเกิดพลาดตรงไหนนะครับ ที่ผมต้องใช้ทั้ง med kit ทั้ง bandage เลย กว่าจะผ่าน โอ้ ว้าวแดนดี้เอาของปั่นเครื่องมาทั้งหมดเลยนะ ซื้อมวยให้หมดเลย จะได้ผ่านไวๆครับ ชั้นต่อไปเราจะได้ผ่านกันไวๆนะ เปิดมาที่ชั้นสิบกันเลย มาเปิดประตู อืม ห้องคริสต์มาสอ้าวไฟดับเอาเฮ้ย คำหาดูทางแล้วทีนี้ ดีนะที่แว่นขยายของโรเจอร์เนี่ย มันเป็นแว่นขยายส่องความมืด มันสามารถมองเห็นในความมืดได้นะครับ ให้เรามาทำแบบนี้เลยนะ เฮ้ย เสียงคริสต์มาสเสียงอะไรวะ ไหนเก็บแคปซูลสิ เฮ้ย เฮ้ย โบเบต น้องโบเบต โบเบตอยู่ไหนวะเอ้ย โบเบตอีกแล้ว แคปซูลโบเบตนะครับ โอ้โห เฮ้ย โบเบต โอ้โห ทีไปหนึ่งที โอ้ย หนีก่อนครับ เดี๋ยวตาย ฮะ เดี๋ยวกุ้งเอง อ้าว ในที่สุดก็เจอจริงเจอสักที จะได้ไปซื้อตัวจริงเจอแล้ว หลังจากฟาร์มมาอย่างเนิ่นนาน <laughs> ในที่สุด ก็ได้ไปซื้อตัวจริงเจอสักทีไปกันเลย ขอโทษคนดูด้วยนะครับ ผมทำไฟล์จริงเจอหายนะครับ
ในที่สุดนะครับ เกมที่เรารัก ก็อัปเดตแล้ว Dandy's World อัปเดตคริสต์มาสนั่นเอง แน่นอนครับ ไม่กลับมาเล่นไม่ได้หรอกนะ Dandy World อัปเดตคริสต์มาสครับทุกคน มา ตูนที่มีเนี่ยจะเป็นพวกนี้นะครับ ซึ่งโดน buff มาหมดเลยนะ เป็นตัวตูนเก่าก็จริงแต่มันโดน buff มาหมดเลยนะครับ โดน buff มาหมด ซึ่งตัวที่ผมเล็งไว้ภายในอัปเดตนี้เนี่ยจะมีอยู่แค่ สองตัว คือโบเบต นะ นี่เอามาก็ได้ไม่เอามาก็ได้นะครับโบเบตแต่ตัวที่ผมจะต้องเอามาแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จะเป็นจิงเจอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Dandy World อัปเดตไม่เล่นไม่ได้แน่นอนแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไป ไปเล่นเลย เดี๋ยวถ้าคนดูอยากเล่นนะครับ เอ่อ ตาม stream ตาม stream ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอผมตายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นกับคนดูนะ ถ้ามีคนดูจะเล่นด้วยนะครับ ลืมบอกเก้าสิบเก้าคืนอัปเดต โอ้โห หลายเกมอัปเดตมากครับ พูดจริง แต่ผมเล่น Dandy World ก่อนนะ คือผมสนใจแลน Dandy World สุดแล้วตอนนี้นะครับ เหตุผลที่ผมอยากเอาจิงเจอเป็นเพราะอะไรรู้ไหม เหตุผลเพราะว่าจิงเจอมีความสามารถ โกงเหมือนกับสเปาเลยนะครับ แต่สเปาเนี่ย มันจะต้องให้แบบเราเอ็นเอ่อ research สเปาครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไง ซึ่งมันยากโคตร
เมื่อคุณเจอชั้นหิมะลงครั้งแรก
เล่นกับเพื่อนหลายๆคนนะมันก็เลยแบบ นี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยพื้นโคตรลื่นเลย นี่เหรอพื้นลื่นที่เขา นี่เหรอพื้นลื่นที่เขาลือกัน มันจะหนี Twisted ยังไงวะ โอ้ย มันหนียังไงอะ มันจะหนียังไงวะ โอ้แล้วอีกตัวหนึ่งยัดตาด้วย คือเผื่อใครไม่รู้นะ ยัดตาวิ่งโคตรไวอะในในหมู่ของ Twisted Common นะนะ อุ้ย อ๋อ นี่ไงจริงเจออยู่นี่ครับ เดี๋ยวรอเขาปั่นรอเขาปั่น แต่จริงเจอปั่นไวไหมวะ เออให้ผมปั่นไหมครับ ให้ผมปั่นไหมสไลด์เข้าลิฟต์ไปเลย โคตรมัน ถ้ากะได้โคตรมัน แต่ถ้ากะไม่ได้นี่คือ หัวใจหายเพราะด่านนี้
อ่ะแค่นั้นละกันนะสำหรับ stream นะครับ ให้ดูไม่กี่นาทีหรอก อันนี้จะเป็นรายวันนะครับ ผมรับมาแบบโคตรเยอะแล้ว คือคลิปนี้ผมอัดมาเป็นสัปดาห์เลยกว่าจะได้ตัดนะครับ ก็หนักนานมากหนักหน้าเลยนะ โอเคครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้หรอกนะครับ เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งไฟล์ที่ผมจะให้พวกคุณเห็นกันนะครับ นี่เลย ซานต้าโรเจอร์ใช้น้ำหมึกซื้อพร้อมกับอันลูกบ๊วย แสดงว่าซานต้าโรเจอร์จะต้องมีเอฟเฟกต์อย่างแน่นอนครับ เราต้องซื้อให้ได้เว้ย เราต้องซื้อให้ได้เว้ย เพราะฉะนั้นลูกบ๊วยต้องเก็บกันแล้ว ลูกบ๊วยแล้วก็น้ำหมึกต้องเก็บ ต้องเก็บ เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกคุณต้องเล่นตัวอะไรกันนะ ตัวที่พวกคุณเล่นเข้ามือกันที่สุดยังไงล่ะ เพื่อไปให้ชั้นสูงที่สุด และมีตอนนี้นะครับ เป็นอีเวนต์คูณลูกคูณสองลูกบ๊วยด้วยนะครับ ถ้าคุณรับของรายวันนะนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ต้องต้องเล่นกันแล้วสินะ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับ ส่วน อี พี ที่ผมจะมาเล่นเอาตัวอะไรในอีเวนต์คริสต์มาสเวอร์ชั่นสองหรือที่มันอัปเดต skin ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ผมจะทำอะไร ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ทั้งใน TikTok และ YouTube เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ